สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่าน ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเอพลังจิต อาจารย์เอตาทิพย์สินแสผู้ตั้งศาลท้าวเวสสุวรรณให้กระทรวงกลาโหม ก็มากราบพี่ๆคารวะพี่ๆทุกท่านนะฮะก็ขออนุญาตลงคลิป ลงโซเชียลเป็นวิทยาทานเนาะ
จ้ะ
นะฮะขออนุญาตพี่ด้วยเนาะ
ครับผม
ก็มาแล้วเคยมาพี่เขาเคยมา ใช่ไหมขับรถมาคนมาขับรถมาเนี่ย
มาเขาเป็นคนขับรถ
แล้วจะให้ผมทำตรงไหนวันเนี้ยพี่
หัวเข่า
ก็มีหัวเข่า
หัว
หัวเข่า
อะ
เข่าแล้วจุดไหนอ่ะ
อย่างเดียว แค่นี้แหละ
มันหัวเข่าอ่ะ มันเดินตอนแรกมันก็บวม
ไปวิ่งมาอีกไปวิ่ง
ไปไอ้นี่ลากสายยาง
อะ
รดน้ำต้นไม้
รดน้ำต้นไม้
เออน่าจะมา กินขมิ้นชันดิขมิ้นชันมีขายทุกร้านน่ะ เยอะแยะ บ้านเราก็ปลูกไหมล่ะขมิ้นชันน่ะ
มันก็มีอยู
เอามาปั่นกิน่น่ะ มันจะลดอักเสบลดอะไรดีใช่ไหมลดความอ้งความอ้วนได้ดีอ่ะลองไปกินดูอ่ะไปทำเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะขิงขมิ้นมะกรูดดอกเกลือเงี้ยดีเอามาปั่นมือเน็ตเลยใช่ไหมกินกัน ตอนนี้เป็นไงปวดตรงไหนพี่
หัวเข่าเลย
ข่าวเลย
พอเวลาเราลากสายยางมามาเข้าปุ๊บมันก้าวไม่ออกแล้วมันปวด
ตอนนี้พี่เดินแล้วปวดไหม
มันบวม ตอนนี้เดิน
เออพี่เขาชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อประยูนครับ
พี่ประยูน
ครับ
ยอยักษ์สระอูรอเรือ
ครับ
อ่ะพี่ประยูนเดินก่อน เดินให้ผมดูก่อนว่าปวดตรงไหนอ่ะลองลุก เอ๊ะเดี๋ยวพี่ขอขอขอปากกาหน่อยเนาะพี่ประยูนเนาะจดไว้พี่ประยูนรอเรือนะ
ครับ
อ่ะเป็นไงแล้วปวดตรงไหนพี่ประยูน
ปวดช่วงนี้
ปวดอยู่เหรอ
ครับ
ก้มขาลงได้ไหม
เดี๋ยวสิ หมอจะให้ผ่าผ่าไม่ได้
แค่นี้ได้
ฮะ
หมอจะให้ไปผ่าผ่าก็กลัวเดินไม่ได้
อ๋อ คุณหมอจะให้พี่ผ่า
ครับ
ท่านก็เมตตานะ ก็คือ ก็คือทาง
เราถ้าเดินไม่ได้ทำไงแต่แล้วมันขับรถไม่มีคนขับรถด้วย
อ๋อ อ๋อเรากลัวจุดนั้นใช่ไหม เออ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 อันนี้ผมก็จะช่วยในเรื่องเจ้ากรรมนายเวรนะนะ นะ
จ้า
ก็ปวดอ่ะ ยกขึ้นยกลงนี่ปวดไหมขึ้นลงขึ้นลงเนี่ย ปวดไหมโอ้ขอบคุณมากมากๆครับนะ
ปวดนิดหน่อย
ปวดนิดหน่อย
ครับ แต่ถ้าเวลาเราไปลากสายยางแล้วอะไรแล้วเนี่ย เราจะต้องเก่งหมดไง
อ๋อ
แล้วทีนี้มันก็เกิดการบวมบวมแล้วปวดแล้วก็จะ
ตอนนี้ก็ยังปวดอยู่
ตอนนี้ก็
พี่ไปยืนปวดไหม
ยังปวดหน่อยๆเพราะว่ารดน้ำเมื่อวานแล้ว
หัว แทบ แทบขาท้อง
อ่ะแล้ว แล้วอ่ะทำแบบ
ทำถ้าทำแบบนี้
ไม่เอาเข่าทำเลย
หัวเข่าย่อ
ปวดไหม
ย่อมันลงไม่ได้
ย่อได้แค่นี้ครับ
อ่ะพอละไอทีดิปวดไหมปวด
นิดหน่อย
ผมตบหลังให้หน่อยได้ไหม
ได้ครับ
มาอ่ะก้มลงอันนี้เบาๆนะพี่ยูเนาะ
ครับ
แตงโมสักลูกหนึ่งเนาะไปถวายหลวงพ่อหน่อยนะอุทิศปลา และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดคงมีกรรมเกี่ยวกับเรื่องปลา
แตงโมแล้วก็ปลา
เข้าใจไหมปลาอะไรเงี้ยอาจจะเผลอไปตกปลาหรือทำอะไรเกี่ยวกับปลาอะไรอย่างเงี้ยนะอ้าวพี่ยุนลุกขึ้น
ปลา
วันนี้ปลาอะไรก็ได้ในเมื่อปลา
ทีนี้ เออพี่ยุนจะรีบไปทำหน่อยนะ
ครับ
ทำประมาณกี่วันนะ
ก็คงก็กลับไปก็ไปทำนะครับ
เออแตงโมลูกเดียวเจอหลวงพ่อถวาย
ปลาอะไรอ่ะไม่ถาม
เอ้า
ปลาปลาอะไร
ปลาอะไรก็ได้ปลาปลาปลาอะไรถึงว่าเจ้ากรรมนายเวรอ่ะ
ปลาอะไรก็ได้
อุทิศให้กับปลาและเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด
อ๋อว่าไปทำบุญอุทิศให้ปลา
ทำบุญอุทิศให้ปลาปลาก็หมายถึงว่าเราเคยทำกรรมกับปลาไว้ปลาและเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด
แต่ไม่ได้ปล่อยปลาเหรออุทิศอุทิศให้ปลา
แตงโมใส่บาตรไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าอุทิศให้ปลาใส่บาตรสักแตงโมลูกหนึ่งอ่ะนี่ทำทำแบบเมื่อกี้อ่าไม่ใช่ ย่อเลย ลุกไวเลย โอเค ดีทำอีก ลงขึ้นไหมทำอีก
ต้องกินยาตลอดเลย
ทำอีก
โอเค
ยาแก้อักเสบเนี่ย
ดีขึ้นไหม
มันก็ดีขึ้นกว่าเก่านิดนึง
เออ เพราะมันตรงแล้วนะ
ทีนี้พอนั่นแล้วมันมันจะเจ็บ
ไม่เป็นไรถ้าลองทำดูถ้ามันโล่งมันมันกระดูกมันตรงแล้วมันไม่มีอะไรแล้วนะอ่ะลองทำดูพี่ลองทำดูทำสักสามทีอ่ะอ่ะเป็นไงโล่งไหม
ครับ ครับ
อืมไม่มีอะไรแล้วนะผมดูแล้ว อ่ะ มันเบาเบาไหม
มันก็เบาอยู่
เตะลงอ่ะเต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 ะแรงๆเออเตะแรงๆอ่ะเตะเลย เตะเลย เตะสองทีฝั่งนั้นนะพี่เออนั่นแหละอีกที โอเค แล้วก็ ย่อย่อแล้วก็ลุก ดี ดี เป็นไง
ก็ได้ครับ
โล่งนะ
ครับ
โอเค มันดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะศูนย์ถึงร้อยอ่ะ
ตอนนี้ต้องประมาณแปดสิบครับ
โอเค ดีขึ้นแปดสิบแล้วฝั่งนี้
ครับ
และไอ้ฝั่งนู้นน่ะ
ตรงนี้ก็ตรงนี้ให้เจ็ดสิบแล้วกันครับ เพราะว่ามันมันบวมด้วยไงครับ
อ๋อบวมก็ไปไปกินขมิ้น
เพราะว่า มันโดนนี่มันโดนเหล็กกระเด็นใส่
ไปหาขมิ้น ขมิ้นมันลดบวม
มันโดนเหล็กกระแทก
โดนเหล็กกระเด็นใส่ตรงเนี้ย
เด็กกระเด็น
ครับ
อ๋อไม่เป็นไร เหนียว อยู่ยงคงกระพัน <laughs> อ้าว แล้ว ดีแล้วนะ
ครับ
แล้วพี่ประยุน
แล้วเบาหวานขึ้นตาเลยเนี่ย
ก็นั่นแหละขมิ้นน่ะ ดี
อืม
ขิงขมิ้นมะกรูดดอกเกลือไปทำเอง
อ่า
ปั่นมูลิเน็กแล้วก็เอาขมิ้นเยอะๆหน่อยขมิ้นชันน่ะ
อืม
ไม่ใช่ขมิ้นอ้อยนะ แล้วก็ปั่นเอาน้ำใส่แล้วก็ กินเลย เยอะๆกินน้ำเยอะๆลงขึ้นนะพี่นะ
ครับ
happy นะ อ่ะ โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ